กองหน้าเมตา 2023 ครับ ก็เป็น patch ล่าสุดในปีนี้เนาะก็ก่อนจะเปลี่ยนเป็น FC ออนไลน์ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการเลือกกองหน้ามันจะมีอะไรที่แปลกใหม่กันบ้างเนี่ย พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะสำหรับค้นหาบ่อยที่สุดราคาสูงสุดพวกนี้ พวกกองหน้าที่ขึ้นมาแถวนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่ใช้งานคนค้นหาบ่อยมากที่สุดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติกันก่อนครับสำหรับกองหน้าอันดับแรกเลยครับต้องมีความเร็วเนาะ แล้วก็การยืนตำแหน่งครับ แล้วก็อีกอันนึงครับค่าจบสกอร์ครับ อันหลักๆ คือ 3 อันนี้นะสำหรับกองหน้าผมคิดว่าสมควรมีทุกอย่างสมควรมีอย่างถ้าเลเวลตันๆ แล้วอย่างขอสัก 110 บวกบวกทุกอันก็ถือว่าโอเคแล้ว 110 ทั้งหมดเลยนะ ถึงเลเวลเต็มอะไรก็ถึง 110 ไม่ได้มีปัญหาก็อย่าให้น้อยกว่านี้ครับสำหรับกองหน้าครับ แล้วก็ค่าพลังแฝงที่สำคัญของกองหน้าที่ผมคิดว่าแรกครับ Finesse Shot ครับมีจะดีมากจะยิงปั่นโค้งได้ดีครับ อันที่ 2 ครับจะเป็น Speed Dribbler ครับ 2 อันนี้ผมแนะนำให้มีทุกตัวเลยสำหรับ Finesse Shot กับ Speed Dribbler แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็น Power Header ครับ ก็ใครไม่ชอบสายเปิดโหม่งก็ตัดตัดไปก็ได้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่สำหรับผมผม fix ครับ นักเตะผมส่วนใหญ่จะมี Power Header ครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นกองหน้าเป้าจริงๆเนาะอีกอันนึงก็ power header นั่นแหละ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับคุณสมบัติแล้วก็ค่าพลังแฝงเด่นๆ ที่ใช้ในการเลือกกองหน้าหลักๆครับ พวกนี้จะสำคัญมากครับที่เรามาแนะนำโอเค เดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่ผมจะเอามาแนะนำในกองหน้าเมตา 2023 กันบ้างครับ ว่าจะมีใครกันบ้างครับ เดี๋ยวผมไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับตัวแรกครับผมขอแนะนำเป็นคาริมเบนเซม่าครับคาริมเบนเซม่านี่ใช้ได้หลายปีเลย แต่ถ้าเป็นปีล่างๆลงมาเนี่ยผมขอสักบวก 5 ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะสำหรับคาริมเบนเซม่าเนี่ยถ้าลงมาล่างๆพวกเนี่ยขอบวก 5 ครับเป็นอย่างน้อย แต่ถ้าเป็นตัวข้างบนที่จะใช้บวก 1 ถึงบวก 3 ได้ก็จะมี 2 ปีท็อปครับ 23 TOTS กับ 23 TY ครับ 2 ปีนี้ ปีอื่นขอบวก 5 ครับถ้าเป็นเนี่ย3ปีนี้ขอบวก 5 ขึ้นไปครับใช้ได้หมดเลย ก็ราคาไม่ได้แรงมากด้วยเห็นไหมตัวล่างๆเนี่ยอ่ะยังดูปีนี้ 2 เท้าครับ 22 UCL บวก 5 111 บวกหมดเลยเห็นไหมมี Finesse Shot กับ Technical Dribbler ก็จะไม่มี Speed Dribbler นะ แต่ก็สามารถทดแทนกันได้ครับ เนื่องจากคาริมเบนเซม่าเป็นตัวที่จบสกอร์คม 2 เท้าอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าแนะนำจริงๆครับผมอยากให้ใช้ตัวท็อปที่สุดของปีเลย เพราะว่ามันจะเป็น AI ตัวใหม่มันจะเก่งที่สุดครับสำหรับนักเตะตัวนั้นๆเนาะอย่างตัวนี้ 23 TY ก็ FP ค่อนข้างสูงนะ 29 สูง 185 ถนัด 2 เท้าครับสำหรับคาริมเบนเซม่ามันจะไม่ใช่ตัวที่วิ่งทะลุทะลวงหรือวิ่งเร็วนะ แต่ก็หาช่องพอได้ครับ ก็ความสามารถเฉพาะตัวก็พอไปได้ถูๆไถๆไปได้เลี้ยงบอลกระชากเลี้ยงหลบอะไรก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับ แต่ว่าข้อดีคือจบคมครับสำหรับคาริมเบนเซม่าราคาในปีนี้ก็เริ่มต้นที่ 48,000 ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าแรงอยู่ถ้าขายได้สัก 30,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับคาริมเบนเซม่าเนาะก็เดี๋ยวนี้เงินหลักหมื่น M นี่ก็ไม่ได้หายากนะหาง่ายนะ เดี๋ยวนี้ก็เดือนนึงก็น่าจะได้นะ 30,000 M ไม่น่าจะเกินนี้ถ้ามี VIP ได้แน่นอนครับ 30,000 M ก็ ทักษะมาที่ 4 ดาวครับ มี Finish Shot เห็นไหม Playmaker แล้วก็ Power Header คาริมเบนเซม่านี่ยืนได้หลายตำแหน่งนะ ตั้งแต่มิดฟิลด์ตัวรุกหน้าต่ำหน้าเป้าได้หมด แต่ว่าไม่ยืนปีกไม่แนะนำครับ เนื่องจากมันเป็นตัวที่ไม่มีความเร็วเลย ปีกต้องมีความเร็วครับถ้าจะไปยืน เดี๋ยวมาดูค่าพลังเด่นๆของกองหน้าครับสำหรับคาริมเบนเซม่าแข็งแกร่ง 111 เนี่ยสามารถชนได้ในระดับหนึ่งชนได้เบียดได้แต่ว่าจังหวะที่นี่จริงๆก็หลีกเลี่ยงชนจะดีกว่าครับสำหรับคาริมเบนเซม่าเนาะปีต้นความเร็ว 107 107 ครับแต่ถ้าเลเวล 5 ก็ 110 บวกๆเหมือนกันสำหรับคาริมเบนเซม่าเลี้ยงบอลเร็ว 115 เลี้ยงบอล 10 115 เห็นไหมควบคุมบอล 120 ครับส่งสั้น 116 ครับเนื่องจากมันเป็น กองหน้าสไตล์ false nine เนาะมันก็ส่งสั้นจะดีหน่อยแต่ถ้าเป็นหน้าเป้าจะมันก็จะส่งสั้นน้อยครับพลังการยิงครับ120 บวกครับยิงได้2เท้าเหมือนกันคม2เท้าเลยพลังการยิง 113 โหม่งบอล 115 ครับค่าโหม่งบอลก็สูง ความสูงก็ถือว่าใช้ได้ครับ 185 มี power header อีกก็เป็นตัวที่โหม่งดีตัวหนึ่งครับสำหรับคาริมเบนเซม่าแล้วการยืนตำแหน่ง 116 ครับเป็นตัวที่ชอบยืนถูกที่ถูกเวลาอยู่แล้วสำหรับคาริมเบนเซม่ายิ่งถ้าใครอยู่ใน full team มาดริดหรือ full ฝรั่งเศสตัวนี้จะเป็นตัวที่โกงมากครับสำหรับคาริมเบนเซม่าตัวต่อไปครับก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับก็ผมแนะนำที่ปีกัปตันบวก5ขึ้นมานะถ้า2คนถามว่า 2 ตัวนี้ปีไหนผมแนะนำปีกัปตันครับบวก5สำหรับเลวานบวก5ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆก็คนที่งบน้อยหน่อยก็นี่ครับ 2TS หรือไม่ก็ PCC ได้เหมือนกัน PCC ก็ตอนนี้ราคามันค่อนข้างแรงครับรอไปก่อนแต่ถ้าแนะนำกัดฟันไปเลยครับเอาตัวท็อปของนักเตะนั้นๆไปเลยเนื่องจากตัวท็อปอ่ะมันเก่งกว่าทุกปีอยู่แล้วครับก็เป็น 23TS ครับก็ตอนนี้ราคาค่อนข้างแรงเดี๋ยวรอมันหมดกิจกรรมไปสักพักเดี๋ยวคนก็เริ่มจะทยอยแห่กันขายอยู่ช่วงพักหนึ่งครับเดี๋ยวราคามันจะตกสำหรับพวก 23TS นะครับสำหรับเลวานครับ 23TS ก็ราคาตอนนี้เกือบ 70,000M อ่ะเห็นไหมเดี๋ยวผมว่าราคาสวยๆก็ประมาณ 30,000 40,000M ครับกำลังดีราคาประมาณนั้นเนาะนี่มันก็โคตรแรงเลยรอไปก่อนครับแต่ถ้าแนะนำใช้ได้ก็ใช้ปีนี้ครับหรือไม่ก็บวก 5 ปีกัปตันพวกนี้ขึ้นมาครับก็ทดแทนกันได้เหมือนกันหรือไม่ก็บวก5 PFA ก็ราคาพอๆกันผมก็เลยก็ว่าถ้าขึ้นบวกมาเป็นขนาดราคาประมาณนี้ก็ขึ้นมาเลยก็ใครงบน้อยก็ลงไปตามนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังเด่นๆครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานโดสกี้ก็เป็นทรงคล้ายๆกับคาริมเบนเซม่าจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งกว่าจบคมเหมือนกันไปกับบอลได้ดีนี่พอๆกันครับก็ทรงคล้ายๆกันเลยแต่เลวานรู้สึกว่าแข็งกว่าครับแต่ว่าความเร็วอาจจะเหมือนเล่นจริงๆก็อาจจะช้ากว่านิดนึงนะในความรู้สึกที่เล่นมา FP 28 เพียงเท่านั้นครับสูง 185 เท่ากันถนัด 2 เท้าเหมือนกันเลยครับก็อย่างที่บอกครับทรงคล้ายๆกันเนาะเริ่มต้น skill move มาที่ 4 ดาวเหมือนกันเลยแต่ว่านิสัยยังมีเยอะกว่าครับมี Injury Free Finish Shot Power Header ครับเปิดสายก้อยของสนามแล้วก็ Shooting Chip Shot เนาะค่าพลังเด่นๆครับแข็งแกร่ง 112 ครับใกล้เคียงกันมากเห็นไหมสปีดต้นความเร็วก็ไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับเบนเซม่ากับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ควบคุมบอล 113 ครับส่งสั้น 108 ครับจบสกอร์ 120 เห็นไหมคม 2 เท้าสำหรับเลวานนี่จะเป็นตัวที่ ยิงเลียดยิงเต็มข้อได้ดีนะแต่ว่าปั่นนี่ก็อยู่ในระดับกลางๆพลังการยิงครับ114ครับมงบอล114เห็นไหมยิงไกล111ยืนตำแหน่ง118ครับโอ้ยืนตำแหน่งก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่าเบนเซม่าพอสมควรค่ายืนตำแหน่งแต่ว่าในเกมก็ไม่ได้ต่างกันมากมายครับทรงคล้ายๆกันเลยแต่มันต่างกันที่เราจะเอาไปยืนใน full team ไหนเนาะถ้าเป็นพวกบาซ่าบาเยิร์นพวกนั้นก็จะเป็นเลวานหรือใครชอบทั้ง2ตัวก็เอาเลวานไปยืนหน้าเป้าแล้วก็เอาเบนเซม่าไปยืนกลางรุกได้เหมือนกันครับสำหรับคู่นี้สลับกันได้ครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังเด่นๆของตัวที่มันลองลงมาเนาะที่ราคาถือว่าสัก 20,000 M กำลังดีเนี่ยเห็นไหมถ้าปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ5ดาวด้วยเนี่ยเห็นไหม24ราคา 15,000 เองครับไม่ได้สูงเลยค่าพลังเด่นๆคล้ายๆกันเลยยืนตำแหน่งปฏิกิริยาก็จบคมไปกับบอลได้ดีเลี้ยงบอลติดเท้าครับแต่ว่าค่าส่งสั้นอะไรอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับเลวานจะเป็นสไตล์ที่รอให้เพื่อนป้อนเข้ามาจบนะครับสำหรับเลวานจะดีที่สุดอย่างเราเลี้ยงมีตัวริมเส้นเร็วๆปาดเข้ามาให้เลวานเข้า tap in เข้าชาร์จอะไรพวกนั้นจะดีหรือเปิดเข้ามาให้เลวานได้โมงหรือได้จบจะดีมากครับแต่ก็เป็นตัวที่จะให้เลี้ยงไปจบเองก็สามารถทำได้นะแต่ก็ต้องดูจังหวะนิดนึงครับเนื่องจากเป็นตัวที่ความเร็วไม่ได้สูงมากครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานตัวต่อไปครับที่ผมมาแนะนำก็จะเป็นซอนฮึงมินครับสำหรับซอนฮึงมินนี่มันเป็นปีกนะแต่เอามายืนหน้าเป้าได้เหมือนกันซอนฮึงมินถ้าจะให้แนะนำปีกัปตันบวก5บวก6ได้แต่ถ้าแนะนำบวก6จะดีกว่าสำหรับซอนฮึงมินแต่ถ้าใครมีงบก็จัดไปเลยครับ22บวก5เพราะว่าปีหลังๆมามันจะเปิดบอลได้ดีมากขึ้นครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆก็ท็อปสุดของรุ่นครับ AP 26 เพียงเท่านั้นครับซื้อบวก1มาตีบวก3ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับสำหรับซอนฮึงมินเดี๋ยวเรามาดูที่บวก1ของปี 23 TY นะครับสำหรับซอนฮึงมินกันก็ราคาก็ถือว่าไม่ได้แรงละตอนนี้สำหรับซอนฮึงมินก็โกงตั้งแต่เซิร์ฟเปิดยันมาถึงตอนนี้ใช้งานได้เลยสำหรับซอนเราดูเป็นหน้าเป้าเนาะสำหรับซอนฮึงมินโอเคเริ่มมาที่ OVR รวมครับ110 AP 26 ครับสูง183ถนัด2เท้าครับซอนเป็นตัวที่วิ่งเร็วจบคมแต่ถ้ามายืนหน้าเป้าระวังอย่าเอาไปเบียดนะครับบอกไว้ก่อนเลยเล่นสายทะลุทะลวงเอาถ้าเอาซอนมายืนหน้าเป้าครับทักษะ skill move มาที่4ดาวครับมี finesse shot long shot speed dribbler แล้วก็ technical dribbler ครับก็ยิงไกลดีเลี้ยงบอลเร็วเลี้ยงบอลดีปั่นโค้งได้ดีราคาก็ 23,000 ประมาณนี้ครับผมว่าราคานี้อยู่ตัวละสำหรับซอนฮึงมินถือว่าคุ้มค่าละถ้าซื้อได้ในราคานี้ค่าพลังเด่นๆครับ speed ต้นอยู่ที่115ความเร็วอยู่ที่115ครับคล่องตัวอยู่ที่111กลางๆนะเลี้ยงบอล109ควบคุมบอล107เปิดบอล112เห็นไหมก็เป็นตัวที่เปิดบอลดีเลยอะสำหรับซอนในปีหลังๆมาถ้าปีก่อนหน้านี้ก็เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปยืนหน้าเป้าอะไม่จำเป็นแต่ก็ได้เปิดอยู่นะเพราะว่าบางจังหวะมันก็ต้องวิ่งออกไปปีกช่วยเพื่อนอยู่แล้วเนาะสำหรับการเปิดบอลทรงสั้น105ถือว่าน้อยครับจบสกอร์ยิงไกลยืนตำแหน่ง115ครับปฏิกิริยา113สำหรับซอนฮึงมินก็เนี่ยเห็นไหมการยืนเกมรุกได้หมดเลยเนี่ย LM RM CAM 109 ครับ แต่ว่าแนวรุกเนี่ย 110 หมด ถ้ายืนหน้าเป้ามันก็จะเหลือเพียงแค่ 108 แต่ว่าไม่มีผลอยู่แล้วสำหรับซอนฮึงมินเนื่องจากเป็นตัวที่รู้สึกว่าชอบอ่ะ มันวิ่งเร็วจบคม ไม่รู้จะพูดยังไงสำหรับนักเตะเกาหลีที่ตัวท็อปในแต่ละปีโคตรเก่งครับสำหรับซอนฮึงมินบอกเลย ใครเคยใช้หน้าเป้าแล้วก็สามารถมาอธิบายเสริมได้นะครับสำหรับซอนฮึงมินก็อธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย ตัวต่อไปครับก็เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสครับเฟอร์นันโด ตอเรสผมแนะนำที่ EBS บวก5ขึ้นมาครับ หรือไม่ก็เอาปีไอคอนไปเลยครับ เดี๋ยวเราเอามาเทียบค่าพลังเด่นๆ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะสำหรับไอคอนกับนี่เห็นไหมค่าพลังเท่ากันใกล้เคียงกันเป๊ะ มาดูกันที่ราคาครับนี่เฟอร์นันโด ตอเรสปีนี้นี่ได้ 5 ดาว ถ้าใครไม่ติดอะไรก็ EBS ดี แต่ส่วนตัวผมในความรู้สึกผมชอบไอคอนมากกว่า เพราะว่ามันสามารถไปตีบวกต่อได้เนาะสำหรับตอเรสเนี่ยเห็นไหมราคา 23,000 แต่ว่าถ้าคนงบน้อยๆก็เอา EBS ไปเลยได้ 5 ดาวด้วย Skill Move ครับไอคอนดีกว่าเยอะเลยเห็นไหมพลังแฝงสิ Skill Move EBS ได้ 5 ดาวมี Finesse Shot กับ Speed Dribbler ครับ ส่วนไอคอนก็มี Shooting Chip Shot ครับไซก้อยของสนาม Speed Dribbler Finesse Shot แล้วก็หาจังหวะเรียกฟาวล์ได้ดีครับ สูง 186 เท่ากัน FP ต่างกันที่ 2 ครับสำหรับตอเลสเนาะราคาก็ต่างกันประมาณ 10,000M ครับ รูปร่างคล้ายๆกันพร้อม เดี๋ยวมาดูค่าพลังเด่นๆของตอเลสคู่นี้ครับ เห็นไหมความแข็งแกร่งนี่ก็ EBS ดีกว่า สปีดต้นไอคอนดีกว่าครับ สปีดต้นความเร็วพวกนี้จะไม่ได้ต่างกันมาก การเลี้ยงบอลครับที่เห็นชัดก็จะเป็นการเลี้ยงบอลเนาะไอคอนดีกว่านิดนึง จบสกอร์การยิงเหมือนกันมงบอลไอคอนดีกว่าครับ แต่ถ้าบวก3มาซื้อบวก1ไปตีบวก3จะเป็นไอคอนที่ดูดีกว่าเยอะมากครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสก็ผมซื้อว่าซื้อก็ไปไอคอนเถอะตัวท็อปสุดของปีครับ เพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งท็อปจะ AI มันจะเก่งกว่าตัวที่มันอยู่ระดับล่างๆลงมาตามรายชื่อเห็นไหมหลายๆตัวเห็นไหมค่าพลังมันเท่ากันแต่ว่ามันจะไปอยู่ข้างล่างผมคิดว่าตัวอยู่ด้านบนเก่งที่สุดครับในความรู้สึกที่ลองใช้นักเตะมาหลายๆตัวนะครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสครับค่าพลังเด่นๆมันก็จะเป็นสปีดต้นความเร็วครับแต่จุดด้อยมันก็คือการเบียดการชนการเข้าปะทะพวกนั้นเนาะสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสสูง 186 นะสำหรับไอคอนแต่ถ้า EBS สูง 183 เห็นไหมความสูงต่างกัน3เซนก็รูปร่างก็ต่างกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่เวลาเล่นจริงๆรู้สึกว่าความสูงที่เพิ่มขึ้นน่ะมันจะสามารถให้เราแย่งเบียดมุมบอลได้เนื่องจากมันเป็นกองหน้าตัวเป้าเนาะก็เป็นตัวที่จบคมแต่ซ้ายไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ขวาคมมากหัวนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่แนะนำให้เอาไปเปิดโหม่งด้วยสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสเนาะเป็นตัวที่หาช่องดีวิ่งเร็วจบคมครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสก็ใครอยู่ใน full team หลายๆได้อยู่ได้หลาย full team เลยครับ ก็มีแอตเลติโกมาดริดครับมิลาน เชลซี แล้วก็ลิเวอร์พูลได้หมดเลยครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสยิ่งไปอยู่ใน full team โคตรเก่งครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสจัดไปนะครับ ใครมีงบไปไอคอน ใครงบน้อยก็ลงไป EBS แต่ต้อง ช่างใจนะครับความสูงมันต่างกันถึง3เซนนะครับบวกอีกนิดนึงก็ได้ไอคอนไปเล่นอย่างสบายใจเลย ตัวต่อไปครับก็เป็นอังเดรเชฟเชนโกครับเชฟเชนโกนี่แนะนำที่ปีกัปตันบวก 5 ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราเอามาที่เปรียบเทียบกัน 2 ปีกับไอคอนเลยเนาะสำหรับเชฟเชนโกก็สูง 183 เท่ากันครับก็กัปตันถนัดซ้าย 4 ขวา 5 แต่เชฟเชนโกไอคอนถนัด 2 เท้าครับเดี๋ยวก่อนจะไปดูอันอื่นดูราคากันก่อนครับเชฟเชนโกไอคอนนี่ 60,000 ครับเชฟเชนโกกัปตัน 20,000 ใครงบน้อยไปกัปตันบอกก่อนเลยใครงบเยอะ FP มีก็ไปไอคอนครับเดี๋ยวไปดูค่าพลังเด่นๆครับไอคอนมันดีกว่าอยู่แล้วครับเนื่องจากค่าพลังรวมมันอยู่ที่ 112 ครับข้อเด่นของไอคอนก็คือมันได้ 2 เท้าด้วยคมด้วยวิ่งเร็วด้วยดีกว่าหลายๆอย่างครับมาดูพลังแฝงครับอันที่เป็นกัปตันได้ดีกว่าคือมันจะได้ 5 ดาวครับพลังแฝงก็จะมี Finesse Shot ครับ Long Shot Speed Dribbler แล้วก็ Shooting Chip Shot ครับ ส่วนไอคอนก็จะมี Shooting Chip Shot ใส่ก้อยของสนาม Power Header Speed Dribbler ครับ Long Shot Taker แล้วก็ Finesse Shot ครับ แต่ว่ามันจะได้แค่ 4 ดาวครับ ราคานี้ก็ซื้อปีกัปตันได้ 3 ตัวนะสำหรับไอคอนก็ผมแนะนำว่า เนาะมันก็หลายๆคนก็งบน้อยเนาะแนะนำปีประเภทนี้ลงไปก่อน แต่ก็ส่วนตัวผมก็จะกัดฟันครับ ไม่มีไม่เป็นไรผมก็ซื้อพวกอันนี้บวก1บวก2บวก3มาใช้ก่อน แล้วก็สะสมเงิน M เพื่อจะไปซื้อไอคอนครับ เดี๋ยวมาดูค่าพลังเด่นๆสำหรับเชฟเชนโก้ครับ ค่าแข็งแกร่ง 107 ก็เป็นตัวที่แข็งแกร่งดีระดับหนึ่งเลย ก็ยังทรงคล้ายๆกับเบนเซม่าผสมกับซอนฮึงมินอะสำหรับเชฟเชนโก้ก็เป็นตัวที่หาช่องดีวิ่งเร็วจบคม เดี๋ยวดูค่าพลังเด่นๆก่อนครับ สปีดต้นความเร็ว 117 118 เห็นไหม พวกนี้ค่าไม่ต่างกันเยอะครับ ความเร็วก็ใกล้เคียงกัน แข็งแกร่งก็ไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่ควบคุมบอล 109 ส่งสั้น 104 ครับ จบสกอร์ 119 จบสกอร์เนี่ยมันจะเห็นความต่างของเท้าซ้ายครับ ถ้าค่าจบสกอร์แบบนี้ แต่ถ้าขวานี่ไม่เห็นความต่างครับ จบคมได้เหมือนกันบงบอลก็ต่างกันเยอะพอสมควร ไอคอนนี่มงดีกว่าอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากค่าพลังมงบอลก็ 115 มี power header ด้วย ยิงไกลนี่ไม่ได้ต่างกันมากครับวอลเล่ก็พอๆกัน ยืนตำแหน่งหาช่องดีเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ผมก็คิดว่าเชฟเชนโก้เป็นตัวที่วิ่งเร็วนะ จบคมนะ มงดีนะ ระดับหนึ่งก็เป็นตัวที่ครบเครื่องครับน่ามีทีมหรือน่าใช้งานเป็นกองหน้าครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโก้ก็ไปอยู่ได้ในหลาย full team เหมือนกันยิ่ง full team จะยิ่งเก่งครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีมิลานครับใช้ได้ทั้งคู่เลยสำหรับเชฟเชนโก้หรือจะเป็นสายเล่น meta สายนักเตะทั่วไปใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับอังเดรเชฟเชนโก้ FP ถือว่าไม่ได้แรงนะถือว่ากลางๆครับสำหรับกองหน้าก็ใช้ประมาณ 27-28 อยู่แล้วเนาะสำหรับกองหน้าของเราโอเคเดี๋ยวเราไปตัวถัดไปกันครับตัวต่อไปครับก็เป็น UCBO ครับ UCBO นี่แนะนำ BTB บวก5ขึ้นมาเนาะหรือไม่ก็เป็น ปีไอคอนก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาเทียบค่าพลังครับก็ค่าพลังไอคอนดีกว่านิดนึงราคามาเปรียบเทียบกันครับไม่ได้ต่างกันมากต่างกันประมาณ 6,000 ครับ 6,000M UCBO BTB บวก5ก็ 112 ไอคอนก็ 113 ครับ ราคาก็ 15,000 กับ 20,000 M ตีกลมๆเลย ก็ใช้ได้ full โปรตุเกสแล้วก็ full meta สำหรับ 2 ตัวนี้เนาะค่าพลังแฝงครับเป็น BTB ดีกว่า มี long shot speed dribbler playmaker ครับไซเคิลของสนามก็ technical dribbler ส่วนไอคอนก็มี playmaker speed dribbler long shot แล้วก็ flair เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังเด่นๆของคู่นี้ครับสำหรับ 2 ตัวนี้ยืนได้ปีกซ้ายปีกขวาเนาะแล้วก็ตัวรุกได้ทั้งหมดเลยสำหรับคู่นี้เดี๋ยวมาดูค่าพลังเด่นๆของหน้าเป้าครับเพราะว่าเรามาแนะนำหน้าเป้า meta เนาะ speed ต้นความเร็วเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูไอคอนเป็นหลักเนาะเพราะว่าถ้าผมแนะนำก็แนะนำให้ใช้ไอคอนครับราคามันไม่ได้ต่างกันมากประมาณ 5,000M แต่ก็ใครอยากได้ 5 ดาวก็ขยับไป BTB ได้ แต่ก็ระวังนะครับใช้ไปแล้วเดี๋ยวไอคอนถ้ายิ่งมันปรับ FP ขึ้นปรับอะไรไอคอนเดี๋ยวมันจะปรับค่าพลังขึ้นอีกนะครับเหมือนเมื่อก่อนเปิดเซิร์ฟใหม่ๆค่าพลังมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะไอคอนมันก็จะปรับตาม patch ตามอะไรขึ้นไปครับสำหรับไอคอนเนาะก็อย่าเป็นที่น่าเสียดายในทีหลังแล้วกัน แต่ก็ถ้าใช้ตอนนี้มันก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนกันสำหรับ BTB บวก5ก็มาเริ่มกันดูกันที่ไอคอนก่อนเนาะผมจะอิงค่าพลังไอคอนเนาะแข็งแกร่ง102ครับชนไม่ได้อยู่แล้วปีต้นความเร็ว119ก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วหาช่องดีอยู่แล้วเลี้ยงบอล119ครับเลี้ยงบอลติดเท้าไปกับบอลได้ดีกระชากทีเป็นหายอย่างแน่นอนตัวนี้หายห่วงครับเรื่องความเร็วควบคุมบอล110ครับส่งสั้น105ก็ถือว่ากลางเป็นตัวจบเนาะไม่ใช่ตัวจ่าย จบสกอร์119ครับจบได้2เท้ายิงคมแต่โหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่พลังการยิง116ครับยิงไกลก็ถือว่าดีในระดับกลางๆครับโหม่งบอล108ก็เป็นตัวที่โหม่งไม่ค่อยดีไม่แนะนำโหม่งอยู่แล้วสูง175ด้วยแย่งใครโหม่งใครไม่ได้อยู่แล้วยิงไกล116ครับยิงได้2เท้ายิงได้หลายมุมเลยยิงไกลยิงปั่นยิงเต็มข้อได้หมดครับยืนตำแหน่ง113ก็หาช่องดีในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดีปีดปาชอบยืนถูกที่ถูกเวลาอะไรประมาณนั้นก็ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวที่สายเลี้ยงเข้าไปจบเองครับไม่ใช่สายที่รอให้เพื่อนส่งมาเพื่อจบครับตัวนี้เลี้ยงเองกินเองชงเองได้หมดครับสำหรับ UCBO ไปยืนปีกก็ได้นะไม่ได้เสียหายยืนปีกก็เปิดบอลได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะเอาไปเปิดอย่างเดียวเลยไม่ work ครับ work สำหรับคนที่เลี้ยงตัดเข้ามาปั่นหรือตัดเข้าไปหลังแล้วก็ cut back ให้กองหน้าเราเข้าไปจบอะไรพวกนั้นครับแนะนำสำหรับ UCBO ตัวต่อไปครับก็เป็นชาบอมกึนเนาะสำหรับชาบอมกึนครับก็แนะนำ LN บวก5หรือไม่ก็ไอคอนไปเลยสำหรับคู่นี้ก็ใกล้เคียงกัน ชาบอมกึนไอคอน111ครับส่วนชา LN ก็112ครับ FP 26กับ24สูง179เท่ากันถนัด2เท้าเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูนิสัยครับนิสัยนี่ไอคอนดีกว่าครบกว่าทั้งหมดเลยเห็นไหมไอคอนก็มี Injury Free ครับ Finesse Shot Long Shot Speed Dribbler Playmaker Power Header Technical Dribbler โอ้โหมีครบครับไม่ skill ที่เป็นสำหรับกองหน้าหน้าเป้าปีกมีครบหมดเลยวิ่งเร็ววิ่งเลี้ยงบอลดีหาช่องดีทำสร้างโอกาสให้เพื่อนจบด้วยหัวจบด้วยเท้ามีหมดครับได้5ดาวด้วยแต่สำหรับชาบอมกึนครับถ้าเป็น PLN ถ้าบวก1มันมาที่4ดาวนะถ้าบวก5ก็มา5ดาวครับมี Power Header Speed Dribbler Finesse Shot แล้วก็ Injury Free ครับราคาครับชาบอมกึนในปีไอคอนเนี่ย20,000เห็นไหมถ้าเป็นชา LN บวก5 34,000ผมแนะนำเลยอันนี้ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเลยครับเอาไอคอนไปเลยแล้วก็ไปตีบวก3เองครับ full team ที่ใช้ได้ครับ Full meta work ที่สุดครับผู้อื่นไม่แนะนำครับสำหรับชาครับการยืนตำแหน่งเห็นไหมยืนตำแหน่งแนะนำให้เป็นหน้าเป้ากับหน้าต่ำครับปีอันอื่นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนื่องจากค่าเปิดบอลอะไรมันก็ไม่ได้ดีครับสำหรับชาบอมกึนยืนหน้าเป้าหน้าต่ำ work ที่สุดครับสำหรับชาบอมกึนครับเดี๋ยวเรามาดู OVR รวมๆของตำแหน่งกองหน้าครับแข็งแกร่ง111 ผมจะเอาไอคอนเป็นหลักก่อนนะครับก็ถือว่าชนได้ระดับหนึ่งครับสูง179 180ปฏิยมกลมเลย speed ต้น118ความเร็ว119ก็วิ่งเร็วอยู่แล้วคล้ายๆกับ เขาเรียกคล้ายๆกับ UCBO ผสมกับเลวานอ่ะจะออกมาเป็นทรงของชาบอมกึนเลี้ยงบอล110ควบคุมบอล108ส่งสั้น98เห็นไหมหน้าเป้าส่วนใหญ่มันส่งสั้นไม่ดีอยู่แล้วก็เวลาจะส่งก็ตัดให้ตรงๆหน่อยจบสกอร์กับพลังการยิง116ครับยิงไกลยิงปั่นดีหมดเลย2เท้าด้วยมงบอล113เขามงดีอยู่แล้วสำหรับชาวบอมกึนอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในของเกาหลีเร็วที่สุดแล้วด้วยก็จะมี2ตัวที่เก่งๆของเกาหลีมีชาบอมกึนกับซอนฮึงมิน2ตัวนั่นแหละโอเคก็มาดูโดยรวมครับสำหรับชาบอมกึนก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วชนได้หาช่องดีจบคมครับจบคมทั้งหัวทั้งเท้าได้หมดครับสำหรับชาบอมกึนส่วนตัวผมอีก ID นึงผมก็ใช้เป็นตัวหลักอยู่ครับสำหรับชาบอมกึนปีไอคอนเนาะก็ใช้เป็นหน้าเป้าอยู่ก็แนะนำมีติดทีมไว้เป็นดีที่สุดครับ FP เพียงที่26 เพียงเท่านั้นหลายๆตัวกองหน้าตอนนี้สูงกว่า 26 ไปหมดแล้วนะครับโอเคไปตัวต่อไปตัวต่อไปครับก็เป็นเทียรี่อองรีครับแนะนำที่ EBS บวก5ขึ้นไปหรือไอคอนเลยก็ได้ส่วนตัวผมถ้าผมใช้ก็ไอคอนครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะได้จับเพราะว่าเก็บเงินยังไม่ถึงครับสำหรับอองรีไอคอนก็เดี๋ยวมาดูค่าพลังเด่นๆครับอองกิลีนี่บวก1นี่มาที่5ดาวอยู่แล้วนะราคา EBS บวก5ได้ 15,000ครับแล้วก็อองลีนี่ก็ประมาณ 50,000ครับก็อองลี EBS 3 ตัวได้ไอคอน1ตัวครับแต่ก็อองลีผมว่าไปไอคอนเลยดีกว่าแต่ถ้างบน้อยก็ EBS ไปได้เหมือนกันก็ราคาที่นิสัยครับที่สำคัญครับก็จะมีเห็นไหม shooting chip shot ไซก้อยของสนาม playmaker ครับ speed dribbler flair แล้วก็ finish shot สำหรับอองลียืนได้ทั้งหน้าเป้าหน้าต่ำปีก CAM ก็ยืนได้แต่ว่าไม่ได้เก่งเท่าไหร่ถ้าไปยืน CAM เนาะแต่ว่าสามารถยืนได้ครับตัวรุกทั้งหมดยืนได้หมดเลยสำหรับอองลีอยู่ได้ทั้ง full team อาร์เซนอลบาร์เซโลนายูเวนตุสโมนาโกหรือฟูฝรั่งเศสครับได้หมดเดี๋ยวมาดูค่าพลังเด่นๆครับแข็งแกร่ง105ครับก็ถือว่าชนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากรูปร่างผอมนะแต่ว่ามันมีส่วนสูงเป็นข้อเด่นเนาะ speed ต้น120ความเร็ว122ครับก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วอยู่แล้วหลังมาเจอเยอะมากครับสำหรับเทียรี่อองลีบอกเลยโคตรโกงโคตรเก่งครับเลี้ยงบอล115บอลติดเท้าอยู่แล้วเนื่องจากช่วงที่เขา peak ที่อาร์เซนอลเป็นยุคไร้พ่ายเขาเลี้ยงบอลโคตรดีจบโคตรคมครับสำหรับเทียรี่อองลีส่งสั้น104ครับจบสกอร์120เห็นไหมออกเป็นสีชมพูเข้มเลยจบได้2เท้าเหมือนกันนะสำหรับอองลีก็ถึงซ้าย4ก็จบได้พลังการยิง114ครับยิงไกล115ยืนตำแหน่ง112ครับก็อองลีนี่เอาง่ายๆเลยเป็นตัวที่เทคนิคสูงวิ่งเร็วเล่นท่าได้ดีจบคมคล่องเร็วคล่องคมแต่ ชนไม่ได้แค่นั้นครับจำง่ายๆเลยครับสำหรับเทียรี่อองรีตัวต่อไปจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ครับเนาะสำหรับ R9 R9 มันก็มีหลักๆมีแค่ 2 ปีครับ ถ้าผมให้ผมแนะนำก็ได้ทั้ง 2 ปีครับ LN กับ BWC แต่ก็ราคาต่างกันประมาณ 10,000M ครับ ใครงบน้อยก็ LN แต่ถ้าถามผมก็ BWC ครับ บวก FP ขึ้นมาอีกหนึ่ง ค่าพลังมันดูเหมือนไม่ต่างกันเยอะนะ แต่ว่ามันมี FP แกปช่องว่างที่ FP 1 ราคาที่แพงกว่ามันเก่งกว่าอยู่แล้วครับสำหรับ R9 สำหรับ R9 ครับสูง 183 ถนัด 2 เท้านะ ก็ FP 28 ครับถือว่ากลางๆ มี skill move มาที่ 5 ดาวครับ มี Finesse Shot Flair Speed Dribbler แล้วก็ Technical Dribbler ราคามาที่ประมาณ 45,000 ครับตีกลมๆเลย ได้ทั้งมัดฟูมิลานมัดริดอินเตอร์บาซ่าครับแล้วก็ full บราซิลได้เหมือนกันสำหรับ R9 ก็ค่าพลังเด่นๆครับยืนหน้าเป้าหน้าต่ำได้ปีกไม่แนะนำครับสำหรับ R9 ดูค่าพลังเด่นๆกันก่อนครับแข็งแกร่ง104ครับเป็นตัวที่ชนไม่ได้อยู่แล้วสำหรับ R9 แต่ก็บางทีมันมีเขาเรียกอะไรนะลูกดื้อของมันบางจังหวะเหมือนชนไม่ได้แต่ชนได้เฉยอ่ะเคยเห็นไหมใครเคยเล่น R9 หรือเจอ R9 ก็จะรู้ครับมันมีความเก่งของมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว R9 เนาะ speed ต้น116ครับความเร็ว114เลี้ยงบอล115ครับควบคุมบอล108จบสกอร์118จบได้2เท้าแน่นอนมงบอล100ครับอย่าไปมงเชียวละบอกได้เลยโคตรไม่ดี <laughs> ยืนตำแหน่ง117ครับเป็นตัวที่วิ่งเร็วกลางๆเร็วคมเร็วคมคล่องชนไม่ได้มงไม่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียมันคือมันชอบลงแต่ความรู้สึกนะตั้งยังไงก็ช่างมันชอบลงมาหาบริเวณกึ่งกลางสนามอ่ะบางคนเราชอบกองหน้าที่หาช่องอยู่ด้านหน้าเนาะแต่มันชอบลงมากึ่งกลางสนามครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ R9 แต่อันอื่นก็เป็นข้อดีหมดเร็วคมคล่องเลี้ยงเล่นท่าอะไรใช้ได้ครบหมดเลยครับสำหรับ R9 แต่ถ้าใครมีงบอีกหน่อยก็ไม่หน่อยละหลายเท่าตัวเลยก็ไปไอคอนเลยครับเนี่ยเห็นไหมไอคอนนี่โคตรเก่งครับ 300,000 แต่มันก็แพงเกินเนาะ <laughs> AP 28 เหมือนกันแต่ก็ราคาไปไกลมากใครมีงบไปไอคอนครับใครไม่มีงบก็ BWC หรือ LN ได้เหมือนกันครับโอเคไปตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่าไปตัวสุดท้ายเราก็เห็นกันอยู่แล้วครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับก็เป็นโรนัลโดเนาะแนะนำเป็นพวกBTB ขึ้นมาได้หมดยืนหน้าเป้าได้แต่ว่า BTB กับ BWC สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนี้ 2 ปีนี้มันจะเป็นตัวที่ผอมบางครับชนไม่ได้นะแต่ถ้าปีอื่นๆขึ้นมานี่ได้หมดเลยผมแนะนำต่ำๆก็ประเภทนี้แหละขึ้นมาเอา BWC นะบวก5เทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดตัวท็อปนี่ World Cup 22 ก็ถือว่าไม่ได้ work เท่าไหร่นะเดี๋ยวมาเทียบกับปี CC เลย Country Club ครับ AP 29 ก็น่าจะเป็นตัวท็อปสุดของโรนัลโดไปอีกนานครับสำหรับ PCC สำหรับโรนัลโดเห็นไหมค่าพลัง 112 113 อันนี้บวก1นะแต่ราคามันต่างกันเป็นแสนเลยอันนี้ 30,000 อันนั้น 150,000สำหรับโรนัลโดผมคิดว่าราคาหน้ามันจะจบสักไม่เกินแสนตอนนี้มันเวอร์เกินเห็นไหมมันขึ้นจาก 37,000 ไปเป็นแสนกว่าผมว่าราคาน่าจะประมาณ 50,000 ถึง 80,000 M โดยประมาณเนี้ยราคาเนี้ยกำลังคุ้มค่าครับสำหรับโรนัลโดหรือไม่เกินแสนกำลังคุ้มแต่ใครมีงบน้อยก็ใช้ BWC ใช้ได้ยาวๆครับแต่มีงบก็จัดไป CC ได้ 5 ดาวเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติหลังๆมาโรนัลโดบวก1มันจะให้มาแค่ 4 ดาวครับ ถึงจะไม่มี speed dribbler แล้วก็ช่างครับ แต่ได้ 5 ดาวก็ถือว่าโอเคที่สุดแล้วตอนนี้ ก็ราคาก็ต่างกันลิบลับเลย <laughs> ซื้อ BWC บวก5ได้ 5 ตัวคิดดู ใช้ใน full team ได้ทั้งแมนยูเรอัลมาดริดยูเวนตุสแล้วก็เอานาเซอร์ได้ยังไม่มีใครทำหรอกเนาะก็ค่าพลังรวมๆครับ ผมจะอิงจากปี top เป็นหลักเนาะเป็น PCC ครับ มี speed technical dribbler ครับไซก้อยของสนาม playmaker long shot แล้วก็ flair ค่าพลังเด่นๆครับสำหรับโดอ่ะเดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งก่อน เดี๋ยวผมอิงอันนี้เป็นหลักเนาะการยืนตำแหน่งครับ ยืนได้ปีกปีกหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมตัวรุกได้ทั้งหมดอ่ะ CAM CM LM RM RW LW CF ST แต่แนะนำถ้าเป็นปีประเภทนี้ให้เป็น ST ครับ แต่ถ้าปีกก็มันจะมีปีกอยู่แล้ว BWC กับปี BTB คู่นั้นยืนปีกได้ แข็งแกร่ง104 ครับ ถึงแข็งแกร่ง104 เป็นตัวที่ถือว่าน้อยนะ แต่ว่าด้วยรูปร่าง 187 รูปร่างปกติมันชนได้ทุกตัวโรนัลโดถนัด2เท้าด้วยปีนี้ ชนได้ทุกตัววิ่งเร็ว 116 speed ต้น 117 เห็นไหมเลี้ยงบอล 118 ติดเท้าควบคุมบอล 111 จบสกอร์ 115 พลังการยิง 117 ครับมุมบอล 112 ยิงไกล 116 ยิงตำแหน่ง 117 ก็โรนัลโดนี่มันก็ครบเครื่องอยู่แล้วเนาะสมัยที่เขาลุ่งๆก็เร็วพลิ้ว ยิงฟรีคิกโคตรดี ยิงไกลก็ดีเหมือนกันช่วงที่อยู่แมนยูอ่ะยิงไกลโคตรดีแมนยูแล้วก็ไปมาดริดใหม่ๆอ่ะยิงไกลดีฟรีคิกดี วิ่งเร็วเล่นท่าดีครบหมดเลยโรนัลโดแต่ว่าช่วงหลังๆมา ด้วยอายุที่โรยลาของคริสเตียโนโรนัลโดเนาะเขาทำให้ความเร็ว drop ลง แต่ว่าความคมก็จะเพิ่มขึ้นไปได้ด้านความคมความแข็งแกร่งเลยคิดว่าคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวหนึ่งที่เราต้องมีติดทีมไม่ปีใดก็ปีหนึ่งครับต้องมีติดทีมอยู่แล้วครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดก็เป็นตัวที่สำคัญนะก็คิดว่าโกงมาตั้งนานแล้วสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดใครใช้มาก็จะรู้ว่าโรนัลโดราคามันก็จะค่อนข้างสูงกว่าเพื่อน ไม่ว่าเป็น CR7 หรือ R9 แพงทุกตัวครับ แต่ว่าปีนี้มันดีกว่า R9 ที่ว่าแข็งเร็วคล่องคมมงดี ก็ครบเครื่องเรื่องกองหน้าครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกองหน้า meta ในปี 2023 นี้ก็ list ที่ผม list มาให้ทุกคนนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้ยาวๆไปอีกหลายเดือนนะเพอๆใช้ไปถึงต้นปี 2024 ได้เลยจนกว่ามันจะอัพ patch ใหม่นู่นนะนักเตะพวกนี้ถือว่าติดใน list นี่มันไม่หลุดง่ายๆครับผมการันตีได้เลย เพื่อนๆ เห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับ ใครมีตัวอื่นแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลย หรือใครอยากให้ผมทำตำแหน่งอะไรทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเกม FIFA Online 4 คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลและมาทำให้นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดๆไปครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.